สวัสดีครับนักเรียน วันนี้กับอีกหนึ่ง case study สำหรับนักเรียนนะครับ การวิเคราะห์ระบบนะครับ อาการของรถที่มาก็คือ เครื่องปรับอากาศไม่ทำงาน พัดลมอยู่ high speed ตลอดเวลา เป็นรถ Mercedes-Benz ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นะครับ อี สามร้อย BlueTEC Hybrid นะครับ ทีนี้เรามาดูว่าความผิดปกติของข้างในรถมีอะไรบ้างครับ ไฟ alarm ไฟที่อยู่บนหน้าจอไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะครับ ไม่ได้ฟ้องว่าอะไรเสีย แต่อาการของรถจะฟ้องก็คือว่าพัดลมมันอยู่ใน high speed ตลอดเวลาได้ยินเสียงเครื่องนะครับ การเข้าไปดูการไปทดสอบ และอีกอย่างหนึ่งนะครับลูกค้าบอกว่าแอร์ไม่เย็นเลย เอามืออังก็ไม่เย็น ระบบก็ทำงานปกตินะครับ แต่มีแต่พัดลมแอร์ไม่เย็น แล้วทีนี้เรามาดูนะครับ ได้ยินเสียงของพัดลมในรูปของ High Speed เลยนะครับ พัดลมอยู่ใน High Speed เลยนะครับ เครื่องยนต์ปกติ แต่ทีนี้การดูเครื่องปรับอากาศเนี่ยว่ามันทำงานหรือไม่ทำงานมันมองไม่เห็นเลยนะฮะ เพราะว่าตัวคอมเพรสเซอร์เครื่องปรับอากาศมันเป็นใช้มอเตอร์ไฟฟ้าครับ เพราะนั้นการวิเคราะห์ไอ้ระบบเนี้ยจะดูแรงดันน้ำยา เราสามารถดูแรงดันน้ำยาได้ครับ ถ้าเอาเกจจับ แต่ผมจะลองใช้เครื่องวิเคราะห์จับดู ผมจะพาวิเคราะห์จาก Data เลยครับ ทีนี้เราจะมาดู Data กันนะครับ หลังจากความผิดปกติของพัดลมครับโค้ดที่เกี่ยวข้องกับระบบปรับอากาศ เรามาเจาะดูนะครับ เข้าไปโมดูลของเครื่องปรับอากาศนะครับ โค้ดที่เกิดขึ้นครับ limit output เลยนะครับ เป็นรหัส U นะครับคอมเพรสเซอร์มันไม่ทำงาน แต่ทีนี้ว่าตัวหลักๆแล้วเนี่ยโค้ดแค่นี้มันวิ่งหายากเลยนะครับ มันบอกว่านะครับ มันมีอะไรที่เกี่ยวกับประสิทธิภาพของน้ำยาหล่อเย็น มันเป็นโค้ดออกมาอย่างนี้นะครับ แรงดันในน้ำยาหล่อเย็น เดี๋ยวทีนี้เราจะรู้ว่ามันเป็นตัวไหนดูนะครับ โค้ดตัวนี้ไม่ได้บอกโดยตรง ทีนี้ผมต้องดูอ้อมๆนะครับ นักเรียน เดี๋ยวครูจะไปที่โมดูลของเครื่องปรับอากาศเลยนะครับ นี่ครับ วันนี้ใช้ เอ็กซ์ สี่สามหนึ่ง ในการเข้านะครับ เอ็กซ์ สี่สามหนึ่ง ถ้าได้ตัวเต็มๆเนี่ย เอาอยู่นะครับ แต่ถ้าตัวที่ไม่เต็มอ่ะซอฟต์แวร์จะไม่ถึงนะครับ อ่าโอเค ในเครื่องปรับอากาศ ไหนบอกว่าแอร์ไม่ทำงาน อี ซี ยู ไม่มีโค้ดเลยนะนักเรียน แต่ทีนี้การยันพวกเนี้ย ครูจะสอนให้นักเรียน ในการที่จะยันโค้ดเนี่ยมันมีปัญหาแล้วมันไม่มีโค้ดบอกอะไรนี่เป็นสิ่งที่ยากมาก แต่ตอนนี้เรามาดูอะไรที่ว่าเกี่ยวกับ Data มันดีกว่านะครับ ก็มาที่ เห็นเมนูนะครับ หา List Data Stream นะครับ ก็มาที่ Climate Control นะครับ อันนี้ครูอยากจะดูแรงดันน้ำยานะครับ ดูอุณหภูมิในตู้แอร์นะครับ แล้วก็ดูการทำงานของ ตัว Refrigerant นะครับ Compressor อ่าโอเคดูนะครับ นะครับ น้ำยาเนี่ย ตอนนี้มันบอกว่าเป็นศูนย์บาร์เลย ซึ่ง ความเป็นไปได้เป็นไปได้หรือเปล่าเรามาดูนะครับศูนย์บาร์เป็นยังไง เราจะเอาเกจจับดู ยันอีกทีหนึ่งว่าน้ำยาเนี่ยมันศูนย์บาร์จริง ๆ หรือเปล่านะครับ ครับ หลังจากจับเกจ วัดแรงดันในระบบ ปรับอากาศนะครับ เพื่อยืนยันกับ Data ที่เราจับได้จริงจากเครื่องมือวิเคราะห์ นะครับ ว่า เครื่องมือวิเคราะห์กับเกจเนี่ย มันค่ามีความขัดแย้งกันไหมนะครับ มันจะได้วิเคราะห์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์บางครั้งบางครั้งไปดูจากเครื่องมือวิเคราะห์ เราไม่เห็นจากตัวเกจเนี่ยมันก็ลำบาก ในการยันค่าข้อมูลต่างๆว่า มันจริงหรือมันไม่จริงมันต้องมีตัว coordinate นะครับ นักเรียน อันนี้เกจวัดแรงดันด้วยระบบของเครื่องวิเคราะห์ในรถยนต์เนี่ยมันบอกว่าไม่มีน้ำยาเลยเหลือศูนย์บาร์นะครับ แต่ทีนี้ เราก็ต้องมายันว่า ค่าที่มันออกมาเนี่ยมันตรงจริงหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าไปเติมน้ำยาอย่างเดียวมันจะแก้ปัญหาได้นะครับไม่งั้นการยัน Data ต้องมีแหล่งข้อมูลมายันและเปรียบเทียบ อันนี้ครูจะทำการยันข้อมูลให้นะครับ ตอนนี้ครูเอาเกจจับเข้าที่ระบบเห็นไหมครับ น้ำยามีนะครับ น้ำยาแอร์มี ครูจะไม่ใช้คำว่าสารทำความเย็นนะครับ เผื่อเพื่อนช่างหรือช่างที่ซ่อมอยู่มันจะใช้ศัพท์สูง บางครั้งบอกโอ้อาจารย์คนนี้พูดอะไรมีแต่วิชาการจีจ๋านะครับ อาจารย์หม่ำนี่ไม่มีจีจ๋าครับทำงานได้จริงนะครับ หรือจะเอาแบบภาษาวิชาการจีจ๋าก็ได้นะฮะ ตัวน้ำยาแอร์หรือสารทำความเย็นตัวนี้เนี่ยมันยังมีในระบบนะครับ ตอนนี้เครื่องคอมเพรสเซอร์ยังไม่ทำงาน ระดับ ความดันของมันนะครับ ถือว่าอยู่ในระบบเลยแหละ มีนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าหกบาร์นะครับ หกบาร์นะครับ ตาครูหม่ำก็ไม่ค่อยดีเนาะ สรุปแล้วมีนะครับ ดูจากค่า Data แต่ค่า Data ที่ยันจากเครื่องมือวิเคราะห์บอกว่าไม่มี เอาละสิ งานเนี้ย นะครับ เกิดความขัดแย้งในระบบนะครับ โปรแกรมที่เขาเขียนไว้เฮ้ยมีปัญหาแล้วเว้ยน้ำยาไม่มีหรืออะไรไม่มีเตือนให้ผู้ใช้งานรู้ดีกว่า ก็เลยสั่งพัดลมให้เกิด speed high เกิดขึ้น นะครับมันผิดปกติอยู่แล้วแล้ว speed high ขับรถมันดังหนวกหูมากผู้ใช้รถก็เลยต้องเอามาให้ช่างในการตรวจวิเคราะห์นะครับ ระบบแอร์ไฮบริดเป็นก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายกับระบบแอร์ธรรมดานะครับเพียงแต่มันเปลี่ยนพลังงานจากเครื่องยนต์มาฉุดเอาไฟฟ้ามาฉุดและควบคุมด้วย อี ซี ยู เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ มีอะไรซับซ้อนมากมายจนช่างไทยเราหรือที่เราจะเรียนรู้ไม่ได้นะนักเรียนดังนั้นอาการนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมจะแทงอาการแล้วนะฮะว่าเป็นยังไงอันที่หนึ่งนะครับอันที่หนึ่ง เกิดความผิดพลาดของ ตัว ตรวจสอบแรงดันในน้ำยาแอร์หรือบางคนเรียกว่าอ่า pressure switch บางคนบอกว่าตัวตรวจจับแรงดันในน้ำยาแอร์ก็ต้องมาดูว่ามันติดตั้งอยู่บริเวณไหนของรถคันไหนรุ่นไหนนะฮะ อันที่สอง สายเออจะเกิดขาดสะบัด นะครับหนูกัดสายไฟหรืออะไรนะครับมันก็เกิดการขาดการติดต่อได้เพราะว่าในความเป็นจริงนั้นความดันในระบบมันมีแต่ทางไฟฟ้าที่มันตรวจเจอนะครับมันไม่มี เพราะนั้นผลมันก็เลยเกิดผลกระทบกับ รถยนต์ได้นะครับ อ่ะเราจะมายันอะไรอีกไหมเดี๋ยวจะดูในคลิปต่อไปในการวิเคราะห์ค่าข้อมูลครับ ครับนักเรียนมาดูข้อมูลยืนยันอีกทีหนึ่งก่อนที่จะทำการวิเคราะห์และเปลี่ยน นะครับ นั้นในการวิเคราะห์เนี่ยข้อมูลแหล่งยืนยันจากกล่อง อี ซี ยู ต่างๆเนี่ย ถือว่ามันเป็นอะไรที่ต้องมาไล่คิดไล่เช็คใช้ประสบการณ์นิดหนึ่งนะครับนี่เป็นแนวทางสำหรับ Mercedes-Benz รุ่นนี้นะครับ การผูก ค่าต่างๆ พูดง่ายๆว่ากล่องทุกกล่อง อี ซี ยู ทุก อี ซี ยู มันคุยกัน ตอนนั้นเราเข้าไปดู อี ซี ยู Compressor แล้วก็ดู อี ซี ยู ของ Air แล้วค่ามันก็ยันว่า สารทำความเย็นในระบบผิดปกติแต่เราเอาเกจจับมันกลับกลายเป็น มีนะฮะ ทีนี้เป็นทางไฟฟ้าละ ตัวอีกหนึ่งซึ่งจะยันสำหรับกล่อง ของ Mercedes-Benz คือกล่องแซมครับ ที่เรียกว่ากล่องแซมนะครับ จะเป็นแซมหน้าคืออยู่บริเวณนี้ นะครับอยู่ใต้เนี้ย นี่คือกล่องแซมนะ อ๋อทำไม่ถนัดอ่ะ กล่องฟิวแหละนะฮะ บางคนมองเห็นเป็นฟิวจริงๆเป็นกล่อง อี ซี ยู กล่องหนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้ ผมจะเข้าไปแล้วจะพานักเรียนเข้ามาที่แซมนะครับเห็นไหมครับ เข้ามาเพื่ออะไร ตอนนี้โค้ดมันไม่มีอะไรนะ นักเรียน แต่ว่าเข้ามาดู Data เพื่อยืนยันว่าไอตัว ระบบตรวจจับแรงดันมันมีปัญหาจริงทางไฟฟ้าหรือเปล่า มา read ดูนะครับ ครูจะ read fault code ให้นักเรียนดูว่ามันมีจริงไหม เห็นไหมครับ อะไรโค้ดไม่เกิดอะไรโค้ดไม่เกิดนี่ตายเลยนะ เมื่อตายอย่างนี้ทำไง ดู Data นักเรียน นักเรียนต้องหัดดู Data เพื่อจะยืนยันพวกนี้ในการวิเคราะห์นะครับ อ่า read data stream โอ้เยอะแยะเลยอาจารย์ หลายเมนูค่อยว่ากัน เอาเคสนี้ก่อนที่เกี่ยวกับแรงดันนะครับ นะครับ มาที่ Air Conditioning นะครับ โอ้ย ไปละมือจิ้ม อ่ะ Air Conditioning นะครับ เห็นไหมครับ พอดูเมนูออกมาแล้วว่าครูจะไม่ดูอุณหภูมิไม่ดูอะไรแล้วเพราะว่าค่าแรงดันมันผิดเพี้ยนนะครับ เจาะเลยครับ ครูจะดู refrigerant pressure เลยเห็นไหมครับ เพราะว่าค่าค่านี้จะส่งนอกเหนือจะส่งไปที่ตัวกล่อง เอ ซี แล้วมันจะต้องส่งมาที่กล่องแซมเพื่อทำเป็นให้รับทราบข้อมูลด้วยเพื่อจ่ายระบบ โอ้โห มันไม่ได้ยุ่งยากแต่มันต้องส่ง เราต้องรู้ว่ามันไปไหนมาไหน เราจะไล่ได้นะครับจากนั้นครูจิ๊บจึ๊กขอดู Data ครับตอนนี้ อ้าว โค้ดออกอื้อเลย Refrigerant pressure impossible หรือ sensor not installed แปลตามตัว สัญญาณมันเป็นไปไม่ได้ หรือไม่มีการติดตั้งนะครับ เอ๊ะทำยังไงดี สองเคส อย่างที่ผมบอก เราก็ต้องไปไล่หาที่ตัวมันนะครับ ว่าอยู่ตรงไหน ลบโค้ดเลยครับ ยืนยันดูที่ว่าไอตัว refrigerant pressure นี่เป็นยังไง เดี๋ยวครูสั่งลบโค้ดเลย มันจะลบได้ไหมนะครับ มันก็ลบไม่ได้ เพราะว่ายังไง มันไม่มีโค้ดให้ลบนะครับ เมื่อไม่มีโค้ดให้ลบ ทีนี้มันบอกว่าไม่ได้มีการติดตั้งหรือมีการตรวจเช็คหาย อ่ะทีนี้เดี๋ยวครูจะลงตามลงไปดูว่ามันติดตั้งจริงหรือเปล่า มันมีสายไหมโอเค เดี๋ยวครูจะลงมุดลงไปดูนะครับว่าตามมันมาอยู่ไหน โอ้ย แคปโดนเนาะนี่ โอเคไหมครับ เช็คสายปกติอะไรปกติ คราวนี้แหละ งานเนี้ยก็ต้องมีการรื้อทดสอบแล้วนะครับ ว่าแรงดันมันมีปัญหาอะไรทำไมมันไม่ยอมส่งไป อาจจะเป็นที่ตัวมันก็ได้ในข้อสันนิษฐานนี้นะครับ ก็ตัวเนี้ยนะครับ ถ้าเราเช็คได้เบื้องต้นไม่มีรอยตีนหนูไม่มีอะไรขาดหายไป เพราะมันติดตั้งอยู่นะไม่ใช่มันถอดปลั๊กออกนะ แต่กล่องแซมบอกว่ามันสัญญาณมันเป็นไปไม่ได้หรอก มีการถอดออกหรือเปล่า มันไม่ได้ถอดครับบอกกันอ่าเมื่อไม่ได้ถอดก็โอเค ก็ ครับหลังจากเคสเข้าไปดูสายต่างๆนานาแล้วนะครับ แน่ใจครับ ถามว่ามั่นใจไหม นะครับ ตัวมันนะครับถ้าสายไม่ขาดไล่ดูแล้วจากการรื้อซุ้มล้อดูอะไรสายไม่ขาดเลยนะครับเข้าหากล่องแล้วก็วัด คอนวงจรมันวิ่งเข้าหากล่องเลยไม่ขาดครับตัวมันเสียครับ เมื่อตัวมันเสียทำไงเปลี่ยนครับเปลี่ยนไม่ยากนักเรียน ก็ต่อเกจเข้าระบบแล้วก็ทำการ โบน้ำยาออกนะครับเพราะว่าถ้าเปลี่ยน pressure regulator ตัวเนี้ยน้ำยามันก็จะหายไปก็โบน้ำยาออก โบน้ำยาออกก็เปลี่ยนเกจนะครับ พอเปลี่ยนเสร็จแล้วก็ทำการเติมน้ำยาปกตินะครับติดเครื่องเติมปกติเหมือนแอร์รถปกติเลยถ้าระบบมันครบปุ๊บระบบมันก็สั่งงานให้เติมน้ำยาค่าแรงดันน้ำยาก็ปกติเหมือนแอร์ทั่วๆไปครับ เมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูนะครับ นี่ครับนักเรียน ตัวที่เปลี่ยนออกนะครับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว นะครับ เมื่อเปลี่ยนออกเสร็จแล้วระบบก็ พร้อมที่จะทำงานแล้วนะครับ เรามาดูค่า Data ที่ยันกันนะครับ ตอนนี้ครูเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำยาก็มีแต่ยังไม่ได้ติดเครื่องนะครับอ่ะโอเคมา มาดูกันนะครับ ขอ read data stream ดูนะ Air Conditioning Refrigerant Pressure นะครับเหมือนเดิมดูดูสิครับ มาแล้วเห็นไหมครับ เมื่อค่าแรงดันน้ำยามาอยู่ที่ประมาณ ดูนะครับ หกจุดแปดหนึ่ง บาร์เห็นไหมครับมาแล้วเมื่อค่ามาแล้วคิดว่าคงไม่ใช่ปัญหาแล้ว เอามาดูเกจความเป็นจริง นะครับ มันบอกว่า หกจุดแปดหนึ่ง บาร์เอาเรามาดู เกจเราก็เอามา calibrate ใกล้เคียงกันเพราะอนาล็อกมันใช้งานมานานนะครับ เมื่อค่าแรงดันน้ำยามานะครับอะไรมา เรามาดูซิว่า นะครับเรามาดูซิว่าเป็นยังไงครับ อ้าว เมื่อมาเสร็จแล้วนะครับปั๊บ ปั๊บ ปั๊บผมก็จะออกมาที่ อี ซี ยู Air เลย เพื่อที่จะไปดูค่าการทำงานของมันมันจะเห็นได้ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวหา Air เลยนะ เอ ซี ตกลง นะครับ ขอดู Data Stream เลยครับ โค้ดไม่มี Climate Control เลยครับ ลากเลยนะครับ อุณหภูมิ Evaporator นะครับ อุณหภูมิน้ำหล่อเย็น อุณหภูมิภายนอกนะครับ อะไรอีกหลักๆ Refrigerant Pressure เนี่ยตัวหลักๆนะครับ แล้วก็ดู power ของ compressor อ่ะโอเค engine speed อ่ะเยอะเอา หลักๆปั๊บ มา ดูนะครับดู ค่าที่ผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนอยู่คือ coolant temp นี่นะเดี๋ยวจะไล่แก้อยู่นะค่อยว่ากัน นะครับน้ำหล่อเย็นอะไรติดลบขนาดนี้นะครับ ตอนนี้แรงดันมาแล้วรถคันนี้ไม่ได้มีปัญหามาอย่างเดียวนะครับอ่ะโอเค เครื่องยนต์มันยังไม่ติดนะครับค่ามันอาจจะเออเหลืออยู่อ่ะผมจะไปติดเครื่องยนต์แล้วเราลองเปิดแอร์ดูนะครับ อืม นักเรียนตอนนี้เครื่องยนต์ติดแล้วนะครับระบบปรับอากาศก็เปิดไปแล้วคงจะเอามืออังลำบากดูว่ามันเป็นไงนะว่าเย็นไม่เย็นแต่ตอนนี้เข้ามาครูบอกว่าเย็นเธอคงจะดูไม่ได้เพราะมันเป็นภาพวิดีโอเนาะ อ่ะเดี๋ยวนี้ระบบก็ปกติเดี๋ยวครูจะไปดู ค่า Data นะนักเรียนจะยันได้ว่าคอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานไหมมาสังเกตอาการที่เริ่มเปลี่ยนไปนะนักเรียนนะ พัดลมอ่ะ มันเริ่มเข้าสู่โหมดปกติเพราะมันไม่ได้เข้าสู่ high speed แล้วนะครับ จากนั้นเอามาดูแรงดันในน้ำยาเป็นยังไง ทีนี้เรามาดูความทำงานไม่ได้เลยนะเพราะมันไม่มีหน้าคัดให้นักเรียนดูมันใช้ไฟฟ้าปั่นเนี่ยนะครับตอนนี้ค่าแรงดันในน้ำยาก็อยู่ในช่วง นะครับด้าน low เห็นไหมครับเริ่มทำงานแล้วความ ด้าน high ก็ยังไม่ได้ร้อนมากก็ยังอยู่ที่ กำลังอยู่ในประสิทธิภาพของแอร์อยู่นะครับดูนะครับไอ้น้ำยาขาดหายค่อยว่ากันเติมเหมือนเติมธรรมดาเอานักเรียนมาดูนี่นะ เห็นไหมครับ ค่าเริ่มมาแล้วว่าเราจะรู้ว่ามันทำงานหรือเปล่า ค่าที่สั่งการของ power ตัวนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า แอมป์กระแสสั่งเข้าคอมเพรสเซอร์แล้ว นี่แรงดันน้ำยาแอร์อยู่ที่ สิบสี่จุดเก้าศูนย์ บาร์ในการเดินเบาอย่าเติมให้เกิน สิบหก บาร์ก็แล้วกันพัดลม high speed มันก็จะทำงานทันทีครับ ค่าเฉลี่ยก็คือประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ บาร์เนี่ยเป็นค่าที่ดีที่สุดนะครับสำหรับรถยนต์โดยทั่วๆไปนะครับที่ครูใช้เติมอยู่นะนักเรียนดูนี่เห็นไหมฮะ อุณหภูมิในตู้แอร์ลดลงมาเรื่อยๆแล้ว สี่จุดเจ็ดศูนย์ แล้วจากอุณหภูมิของน้ำหล่อเย็นที่เมื่อกี้มันติดลบเพราะว่ามันยังไม่ได้ทำงานครับค่ามันค้างนะครับ อุณหภูมิภายนอก สามสิบสอง องศาเห็นไหมฮะเครื่องยนต์รอบทำงานเท่านี้ตอนนี้ดูยังไงแอร์ก็ทำงานและแอร์เย็นแล้วนะครับมันก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับ จากเคสนี้สรุปนะครับ ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สอง อี สามร้อย BlueTEC นะครับที่ไฮบริดนะครับ สวิตช์ตัวเดียวทำให้แอร์ไม่ทำงานแต่การที่จะไปเจาะไปหานะครับไปติดตาม นักเรียนคิดว่าถ้าเราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่พอเพียง นะครับไม่ใช่เพียงพอแหละนะ ถ้าเครื่องมือไม่มีอ่ะพูดง่ายหมดปัญญาหมดสิทธิ์ทำเนาะ สำหรับเคสนี้ครูก็ขอจบอ่าไว้แค่นี้นะฮะ เอาไว้เคสหน้าๆจะพาวิเคราะห์ในเรื่องราวต่างๆค่อยๆเก็บไปวันละนิดละหน่อยนักเรียนนะครับเดี๋ยวธาตุไฟจะเข้าแทรก อ่ะขอบคุณมากนักเรียนที่ติดตามชมคลิปของครูนะ